สวัสดีครับ พี่ๆอาจารย์ทุกท่าน ผม KC บารมีพุทธสโร สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วย ท่านใดมองหาวัตถุมงคล หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวย หลวงพ่อพัดไว้ใช้งาน ก็จะทักมาทางด้าน Facebook ก็ Facebook คณิตจันเขียว KC บารมีพุทธสโร หรือจะทักมาเป็นทางด้าน ไลน์ ก็สแกนได้เลย หรือจะทักมาเป็นทางด้านเพจ ก็เพจบารมีพุทธสโร บารมีชุตินทโร บารมีปุญญากาโม วันนี้ผมจะพาทุกท่านศึกษาและสะสม มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ด้ามแกะพรมสีหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันสร้างแค่ชุดเดียวของปี สร้างน้อยและหายากมาก ตอนนี้คือคนเก็บเก็บไปหมด ผมมีอยู่ประมาณ สี่ห้า เล่ม ก็เลยจะเอามาแบ่งพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นคาถากำกับมีดของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในข้างต้นนะครับ ก็เป็นมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โค้ดพัดร้อย ด้ามแกะพรมสีหน้า ด้ามแกะพรมสีหน้าเนี่ย ผมจะบอกว่ามัน มันมีรุ่นแรกอะเมื่อปี หกหนึ่งมั้ง หกหนึ่งหกศูนย์เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว มันจะเป็นรุ่นพรมพัด พรมพัด อ่า ประมาณนี้ จำนวนการสร้างจำไม่ได้ มันจะมีแค่รุ่นเดียว แล้วก็มามีปีเนี้ย เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย อ่า เป็นมีดออกวัด ทำมาแค่ชุดเดียว รอบ รอบเดียว จำไม่ได้ว่ากี่เล่มนะ ไม่รู้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่มหรือไงเนี่ยแหละ แต่ แต่ แต่ว่าวัดเป็นคนสร้าง ต่อโค้ดวัดชัดเจนครับ ผมก็เลยเก็บมาไว้ศึกษาและสะสม เก็บไว้นานแล้วพอดีก็เอามาลองมาทำคลิปดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มเล่มนี้เลย ก็ไม้เนี่ยเป็นไม้มะค่าแต้ ไม้มะค่าแต้ ใบมีดยาว สองจุดห้า นิ้ว แหมยกคิ้วนะครับ แหมยกคิ้ว ไม้ดำสวยมาก แหมยกคิ้วนะเห็นไหม แกะพรมสีหน้า หายากสร้างน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอกลายเสมาเต็มใบทรงเครื่อง เห็นไหมครับ เสมาเต็มใบทรงเครื่องจะเป็นงี้นี่ งานละเอียดนี้ สวยงามเลย หนึ่งร่องเลือดเหมือนกัน ตอกอักขระชัดเจนนะครับ หนึ่งร่องเลือด โค้ดพันร้อย ดูโค้ดพันร้อยกัน ผมซูมให้นะครับ ใจเย็นนะครับ โค้ดพันร้อย พี่ๆดูโค้ดกันไว้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็ตอกเหมือนกันแล้วก็ตอกว่าหลวงพ่อพัฒน์ ครับ ดูทางด้านมวลสาร อุดกันมีดอุดเต็มนะครับเห็นไหมครับอุดเต็ม อุดเต็มไหนดูเล่มหมื่นนี้ให้อุดเต็มไหม โอ้อุดเต็มทุกเล่มครับ ครับ ได้อยู่เต็มหมด อ่ะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บน่าใช้แล้วก็ หายไปจากวงการเลย หายไปเลยไม่รู้คนเก็บเก็บไปไว้ไหนหมดก็หายเงียบกันไปก็ เอาเป็นว่าหายเงียบเลยอ่ะ อ่ะเห็นไหมครับเดี๋ยวผมเทียบให้ดูชัดๆนี่ โอ้โหสวยจริงๆถ่ายแบบนี้สวยมากนะผมว่า นะวางบนมือนี่สวยมากเลย สวยจริงนะ ดูกันชัดๆนะครับลายตอกอักขระโค้ดมีด ศึกษาและสะสมเป็นภูมิคุ้มกันไม่โดนของของเกนะครับ โอ้สวยจริงๆนะ สวยมากท่านใดมองหาไว้ใช้งานทักแชทนะครับ รับประกันแท้ทุกกรณีไม่รับเช็คเกแท้ สวยสวยสวยจริงผมบอกเลยสวยมากเลย